สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะคะ คันนี้ค่ะ ยันม่าร์ 39 แรงนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งเก็บงาน เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูรถกันนะคะว่าเป็นยังไง คันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนเมื่อปี 56 ค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะ มีอุปกรณ์ให้ 2 ชิ้นค่ะ คือด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นผาน 6 ค่ะ ใบ 22 มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังพื้นแห้งๆนะคะ วิดีโอเหลือเยอะค่ะ สภาพคันนี้สวยๆนะคะ พร้อมใช้งาน เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันไม่ไอค่ะคันนี้ ผานก็เป็นผานติดมากับตัวรถเลย ก็จะมีตำหนิตรงนี้ ส่วนตัวยางนะคะ ตัวยางก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ทั้งยางล้อหน้าแล้วก็ยางล้อหลังค่ะ ยางล้อหลังสภาพก็จะประมาณ 50% ได้ค่ะ พอได้ใช้นะคะ ส่วนยางล้อหน้านะคะ สภาพ ก็ประมาณนี้นะคะ สีตัวรถนะคะ เป็นสีเดิมค่ะ สวยๆ ส่วนบางโคลนนะคะ ทางร้านเก็บสีให้ใหม่ค่ะ บางโคลนซ้ายขวานะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะใหม่ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ แล้วก็หลังคานะคะ หลังคาไม่แตกค่ะ มีกระจกให้ รถนะคะ ชั่วโมงคันนี้นะคะ อยู่ที่ 2,300 ชั่วโมงค่ะ เป็นรถปี 56 นะคะ ช่วงล่างค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถโทรมาติดต่อเบอร์ 0610435436 ค่ะ หรือว่าเบอร์โทร 0816004753 นะคะ หรือท่านใดนะคะที่อยากจะเข้ามาดูรถไถนะคะ สามารถเข้ามาดูรถไถได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะอำเภอเบญจลักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งทางโน้นค่ะ แล้วก็มีฝั่งทางนี้นะคะที่ ดิฉันอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็มีอุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ